สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับเกม Fairytale Tycoon ไปต่อกันเลยดีกว่าเจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เค เจ ขอ ไปเก็บเงินแป๊บหนึ่งนะคะ โห เมื่อ อี พี ที่แล้วนะจ๊ะ เราเก็บตังค์กันได้ สามล้านใช่ปะ อี พี นี้ เค เจ ก็เลยปั่นเงินให้มันได้ หกล้าน สองเท่าของ อี พี ที่แล้วเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเงินมันแบบ ในใช้ในการก่อสร้างแบบเพิ่มมูลค่าเยอะมากๆอ่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะที่ ผนัง เจ็ดหมื่น บาท ชาวเวฟ ว้าว ได้ฝั่งนี้มา เพิ่มมาอีกค่ะ เจ็ดหมื่น อู้ เจ็ดหมื่น นี้คุ้มนะ ได้เยอะมากมุมนี้นะ ต่อไปค่ะ ผนังอีกค่ะ ยังมีอีกเหรอคะ โอ้ โดนเตียงไปแล้วค่ะ หนึ่งจุด โอ้ โดนเตียงไปอีกแล้วอะ อย่าบอกนะ ว่าตรงนี้จะเป็นที่นอนแบบยาวไปเลยอะ เตียงขนาดเล็กค่ะทุกคน เพิ่มเตียงไป เจ็ดหมื่นสอง อันละ เพิ่มมาอีก เจ็ดหมื่น โอ้ my god เพิ่มมาอีก เจ็ดหมื่น เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เอาเฟอร์นิเจอร์มา บ้านหลังนี้สามารถพักได้ สามถึงสี่ ท่านนะคะทุกคน หนึ่งคนก็พักได้จ้ะ แต่ว่าสูงสุดพักได้ สี่ ท่านนะจ๊ะ เพราะว่ามีแค่เตียงแค่นี้นะคะ หลังคา สองแสนหนึ่ง มาค่ะ โอ้โห เคเจขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้ได้ยังไงกัน <laughs> อุ๊ย หลังคาทำไมมัน มันดูแบบสีเขียว สีเขียวพาสเทลมากๆเลยอะ พาสเทลไปทางแบบอ่อนๆ อ่อนๆเลยค่ะทุกคน สวยเนาะ สวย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 ดูสิ ไอ้ น่ารักจังเลยค่ะ บ้านหลังนี้ทำไมน่ารักจังเลย แล้วก็โซนนี้นะจ๊ะที่เราเดินเข้ามามันก็จะเป็นหม้อไหกะละมัง แล้วก็ตู้เก็บเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ ไปเตาผิงค่ะ สี่แสนเก้า โอ้ เตาผิงใหญ่จริง ต่อไปโต๊ะรับประทานอาหาร เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ได้แค่นี้ เดี๋ยวก่อน โต๊ะมีแค่นี้เหรอคะ อย่าบอกนะต่อไปมีเก้าอี้ด้วยอะค่ะ ประตูมาค่ะ เป็นประตูไม้อย่างดีเพื่อความทนทานมากๆ ทุกคนค่ะ บ้านหลังนี้เราก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า รีน่าอยู่เหมือนกันนะ ต่อไปต้นไม้ค่ะ หกหมื่นสามพัน โอ้ สองฝั่งเลยค่ะทุกคน เฮ้ย หมดแล้วไหมคะเนี่ย ไหน อ้าว ไม่เห็นชี้ให้แล้วนี่ หมดแล้วเหรอ ทุกคนอย่าบอกนะว่า มันหมดแล้วอะ เอ้า แล้วให้ไปจุดไหนต่อคะเนี่ย ไม่มีแล้วอะเนี่ย เรากดตรงนี้ อุ๊ย ไม่มีแล้ว แล้วก็กดไม่ขึ้นแล้วนะคะ วิแสดงว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราสร้างมันขึ้นมา ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่สมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ บ้านผีสิงไปฝั่งนี้ อย่าบอกนะนี่คือบ้านผีสิง หุบเขาวิสเดอรี่ น่าจะเป็นตัวนี้นะ หุบเขานี่นี่นี่ ปราสาทสีฟ้า เออ ทำไมป้าไปอยู่ตรงนั้นล่ะคะเนี่ย โอ้ my god ในที่สุด อี พี นี้เราก็สร้างเมืองแห่งเทพนิยายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอมาเก็บเพชรแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค โอ้ my god ไม่มีแล้วอะเห็นไหม ไม่มีละ จุดที่จะให้สร้างแสดงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ในปราสาทแห่งนี้ โอ้โห สวยจังเลยอะค่ะ ไม่มี ฮีจีจี แล้วนะ แถวนี้ก็จะเป็นหนองน้ำ หนองน้ำเราปลูกบัวหิมะไว้ค่ะทุกคน บัววิเศษ บัวอมตะ เฮ้ย ชอบบ้านหลังนี้จังเลยอะ เนี่ย สวยมาก บ้านหลังเนี้ย มีที่นอนแบบพ่อแม่ลูกอีกสองคนเลยอะ พี่ชายน้องสาวได้เลยนะคะ จุดตรงนี้ สวยมาก ตรงนี้ก็คือบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราอยากจะกินน้ำเราต้องขึ้นมาตักถึงนี่นะ น้ำกิน น้ำในทานเราเอาไว้ใช้นะคะ อาบน้ำซักผ้านะคะ ล้างจานนะคะ นี่คือบ้านลูกกวาด ตรงนี้เอาไว้สังสรรค์กันนะคะ มีแปดที่นั่งค่ะ ตรงนี้คือกังหันลมครับผม เคเจพาทุกคนทัวร์อีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ เออ ไหนๆ อี พี นี้แล้วเราก็ไม่มีอะไรจะสร้างแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นคือจุดนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับอาณาจักรของ เค เจ เอ พี หนึ่งแปดสามหก เค เจ อภิญญา ไปกันเลย ว้าว เราเข้ามาแล้วค่ะทุกคน เข้ามาแล้วปั๊บ มาจุดตรงนี้ ปึ้ง คือที่เก็บตังค์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมโซนตลาดกันก่อน นี่นะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็นผักผลไม้นะคะทุกคน ตรงนี้คือหอคอยที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้สร้างมาเลย ใหญ่มากๆเลยนะ พอโซนนี้ก็จะเป็นดอกบัว เออ นี่คือสระบัวค่ะ นี่เขามีดีเทลเล็กๆน้อยๆในการที่เราเดินมา อันนี้ก็คือใบบัวนะคะทุกคน อืม ตรงนี้คือร้านค้าใหญ่ที่สุดของเรานะคะ เมืองของเรา ตรงนี้เป็นที่พักผ่อนของพนักงานแล้วก็ของ KJ เอง อ่า ตรงนี้ก็คือหอคอยเหมือนกัน หอคอยจุดเด่นที่สุดนะคะ ณ จุดจุดนี้ ดูสิสวยมาก อลังการมาก แถวนี้ก็จะเป็นโซนตกแต่งนะคะ อันนี้คือต้นไม้วิเศษ ขอพรแห่งต้นไม้ได้ดูสิ มีผงระยิบระยับลงมาโห นี่คือปราสาทเก่านะคะ เอาไว้ตกแต่ง แล้วก็มีถังเก็บองุ่นไว้ โซนด้านนี้มาก็จะเป็น เอ่อ ร้านค้าเอาไว้ขายน้ำมะนาวเก่าที่ไม่สดใหม่ให้กับทุกคนได้รับประทานกันค่ะ เพราะเราอยู่ในเมืองแม่มดอะนะ โซนฝั่งนี้ถัดมาเป็นบ้านอีกหลังนึงค่ะ เผื่อใครอยากจะมาเช่าอยู่นะคะ เสิร์ฟอาหารพร้อมสามท่านนะคะทุกคน ไม่มีเตียงนอนนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ บ้านหลังนี้มีเตียงนอนสองท่านค่ะ พร้อมกับทั้งไวน์สี่ถัง กินกันจนหนำใจได้เลยจ้า ถัดมาฝั่งนี้ขึ้นมาอีกเป็นโซนแคมปิ้งค่ะ มาปรุงอาหารอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สายลมและแสงแดดและดอกเดซี่นะคะทุกคน ไม่มีทางลงด้วยนะจ๊ะ เราต้องปีนภูเขาขึ้นไป ถัดมาอีกคืออนุสรณ์สาวรีย์ อนุสาวรีย์นะ นี่เลย เป็นนักรบของเราค่ะ ซ้ายขวาถือดาบแล้วก็โล่นะคะ ถัดมาอีกก็จะเป็นโซนบ้านที่ให้ทุกคนได้มาพักผ่อนอย่างชิลๆ บ้านหลังแรกคือบ้านฟางค่ะ บ้านฟางนี้ก็ไม่มีประตูทางเข้านะคะ แต่มีที่นอนค่ะ แล้วก็มีที่ผิงไฟเล็กๆให้นะคะ เพื่อความอบอุ่น ขาดไม่ได้คือตำราค่ะ เอาให้ทุกคนได้อ่านนะคะ ฝึกเวทมนต์ค่ะ ถัดมาอีกเป็นบ้านไม้ค่ะ บ้านไม้นี้ก็เหมือนกันนะคะ มีประตูปิดเป็นพาเวทนะคะ มีเตียงนอนให้ด้วย มีที่ผิงให้ด้วยนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งอ่านหนังสือแบบชิลๆสบาย มีตู้หนังสือเพิ่มมาให้ค่ะ ถัดไปอีกจะเป็นบ้านอิฐนะคะทุกคน บ้านอิฐก็จะมีเตาผิงให้เช่นกันค่ะ มีถังไวน์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนอันแสนนุ่มสบายให้ทุกคนได้นอนพักผ่อนด้วยค่ะ โซนนี้เราจะมีบ้านอยู่สามหลัง แต่ละหลังก็จะตกแต่งหรือว่าออกแบบดีไซน์กันแตกต่างกันออกไปนะคะทุกคน มา เราก็จะไปอีกค่ะ ไปฝั่งนู้นต่อค่ะ ตรงนี้ขอให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางแล้วกันนะคะ เป็นเหมือนวงเวียนใหญ่ค่ะทุกคนนี้นะ เออ ถ้าเราจะมาใช่ปะ เราขับรถเราต้องเวียนซ้ายอะนะ เออ เวียนซ้ายมาปั๊บปั๊บมา ก็จะมาสู่ปราสาทของเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่เต้นรำนะ KJ ว่ามันคล้ายโบสถ์ซะมากกว่านะ เอาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ สงบสติอารมณ์นะคะ อ่า แล้วเราก็ขับยูเทิร์นกลับไปค่ะ มาฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ไปด้านขวาครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านลูกกวาดค่ะ บ้านลูกอมนะคะ KJ ขอเรียกว่าบ้านลูกอมแล้วกัน เพราะว่ามันตกแต่งด้วยลูกอมทอฟฟี่เหลือเกินนะคะ สามารถรับประทานอาหารหรือว่าประชุมกันได้นะคะ แปดท่านค่ะ ถัดมาอีกชวีปชวีปชวาบมา อ่า เราจะขาดไม่ได้นี่คือสะพานแล้วก็สามารถลอยน้ำเล่นได้นะคะ ในบ้านเรา เดี๋ยว เอ้ย เป็นยังไงคะ ลอยน้ำได้นะจ๊ะ อายา ไปสู่สระบัว สระบัวนี่ลอยไม่ได้ค่ะ มันตื้นค่ะ เราต้องกระโดดขึ้นมา ลอยตรงนี้ อายา เป็นไงคะ แล้วก็มีต้นไม้เก่าๆ ประดับประดอย เอา สวยมากเลยค่ะ อ้อย ขึ้นไม่ได้ค่ะ ทำยังไงคะ ย่า ขึ้นไม่ได้ ย่า ขึ้นได้ละ อ่า ถัดมานะคะ นี่คือบ้านหลังสุดท้ายที่เราได้สร้างขึ้นมาในเมืองเทพนิยายแห่งนี้ ตกแต่งไปด้วยรถเข็นที่ใช้ในเหมืองแร่นะคะ แล้วก็รถเข็นฟางค่ะ ด้านหน้าตรงกันศาสตร์ตรงนี้ KJ ว่ามันน่าจะเป็นหญ้าไหม หรือใบไม้ เออ ใบไม้ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยต้นไม้สองฝากฝั่งนะคะ ต้นสีขาว ใบไม้สีเขียว เออ สไตล์เหมือนโรงนาค่ะทุกคนขา เข้าไปนะจ๊ะ พอเข้าไปปั๊บ ก็จะมีเตาผิงขนาดใหญ่อยู่มุมนี้เลย มีโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งไม่มีเก้าอี้ค่ะ เป็นการที่เราจะต้องยืนกินนะคะ ถัดมาโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เก็บตู้เสื้อผ้าเรานะคะ มีหม้อไหกระมังแตกด้วยค่ะตรงนี้จ้า มีที่นอนให้ทุกคนได้นอนนุ่มสบาย บ้านหลังนี้นะคะ สามารถพักได้ หนึ่งถึงสี่ คนเลยทีเดียว เป็นครอบครัวกันไปเลยจ้า KJ ชอบที่มันสูงดูเห็นปะ ด้านบนอะสูงโปร่งมาก ทำให้มันแบบใช้ชีวิตในบ้านรู้สึกแบบไม่ต้องอึดอัดค่ะทุกคน กำแพงที่มันสูงขึ้นอะมันจะสวยมาก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมืองแห่งเทพนิยายแห่งนี้ ที่ดิฉันได้สร้างมันขึ้นมาให้ทุกคนได้รับชมกัน ก่อนอื่นเลย KJ อยากจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบน ขอเก็บเพชรแป๊บหนึ่งค่ะ ขึ้นไปบนหอคอยแล้วเราก็จะลอยดูนะคะ บริเวณรอบนอกนะคะ ขึ้นไปค่ะ ยา อุ้ยจะมืดแล้วค่ะ หอคอยนี้ใหญ่มาก ใช้มูลค่าสร้างเป็นล้านๆค่ะทุกคน ไปขึ้นไป ไอ้ชิบะทำไมช้าจังเลย โอ้ยังไม่ถึงอีกครับผม โอ้ my god ดิฉันเฉวียดเฉวียนเวียนเวียนบนศีรษะมากๆเลยค่ะ ไปอีก อ๋อ อย่าตกไปนะ เกือบไปแล้ว นี่ก็คือท่านอัศวินค่ะ ท่านอัศวิน แต่ข้าไม่บูชานะคะ ข้าบูชาตัวเองค่ะ เพราะว่าข้าเป็นคนสร้างเมืองนี้ขึ้นมานะ อ่า ถ้าเรามาขึ้นนะจุดสูงๆนะคะ ทุกคนเห็นไหม เราจะอยู่ระดับนี้เลย เราจะลงไม่ได้ นอกจากเราจะกดตรงคิวเปลี่ยนนะ ว้าว มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนสิคะทุกคน สวยมาก ไม่น่าเชื่อ ถ้ารวมๆแล้วนะ ในการสร้างเมืองเทพนิยายนี้ขึ้นมา มันจะมีประมาณ หก อี พี ค่ะทุกคน แต่ อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองอ่ะ KJ พลาดพลั้งไปลบมันค่ะ เพราะว่าคลิป KJ มันเยอะ KJ ลบผิดค่ะทุกคน ก็เลยได้ลง อี พี ที่สาม เป็น อี พี ที่หนึ่ง ให้ทุกคนได้รับชมนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะฟินแล้วก็มีความสุขกับ KJ ไปนะคะ เออ สวยมากดูสิ พามาดูฝั่งนี้ นี่คือมุมสูงของเราค่ะทุกคน โห นี่ไง โซนแคมปิ้ง ถ้าถาม KJ ว่าชอบบ้านหลังไหนมากที่สุด น่าจะเป็นหลังสุดท้ายค่ะ นู่นเลย ชายป่า นู่นเลย หลังคาก็ชอบ ชอบลักษณะแบบนี้เหลือเกิน น่ารัก เป็นไงคะ มีสะพานข้ามแม่น้ำด้วย แม่น้ำลอยน้ำได้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาความสุขค่ะ มีปลูกแบบเป็นบัวค่ะ พอดอกบัวมันบานสะพรั่งนะคะ มันจะสวยมาก โห ดูหอคอยนี้สิ เราตกแต่งด้วยคบเพลิงข้างในใช่ไหม มันก็จะมีแสงสาดออกมาจากหน้าต่างช่องเล็กๆค่ะทุกคน ดูสิ สวยมาก โอ้ my god เราไม่เคยดูแบบ อ่า บนหลังคาของปราสาทเจ้าหญิงเอลซ่าเลยเนาะ นี่มาดูค่ะ นี่เลย ตรงกลางก็จะเป็นครึ่งวงกลมอะนะ สวยมากอะ โห อุ๊ย ฝั่งนู้นเป็นของเพื่อนบ้านนี่นะ ใช่ สวยจังเลยค่ะ ดูแสงไฟเล็กๆที่เราได้สร้างตะเกียงทางเดินมาสิคะ สวยมากๆ อุ๊ย ดูหอคอยตรงนี้สิ พอขอบๆอะ มันเหมือนเปลวเพลิงไฟนะ เออ สวยมากอะ ทุกคนชอบกันไหมคะ ใน อี พี นี้ เดี๋ยว KJ จะกระโดดลงนะ ปิ้ว ตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคน โห บรรยากาศสวยเวอร์อะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้เจหมุนพาทุกคนชม ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ อี พี นี้นะคะทุกคนก็เป็น อี พี สุดท้ายนะคะ KJ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็อินไปกับการสร้างเมืองเทพนิยายแห่งนี้ขึ้นมา งั้น KJ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จน อี พี สุดท้ายนี้นะคะ แล้วเรามาติดตามกันดูว่า KJ จะพาทุกคนไปเล่น Roblox เกมอะไรเพิ่มนะคะ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย